หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
จะร้องเชื่อมกล้วยอยู่เลย
ดีแล้วดีแล้ว
เอาจริงนะพ่อ ผมอยากเรียนสายพาณิชย์มากกว่า แบบพวกเลขานุการอย่างนั้นอ่ะ
อะไรของมึง ก็เราคุยกันแล้วไง มึงจะไปเรียนทำไมพานงพาณิชย์ฮะ มึงต้องเรียนช่างสิวะ เข้าใจไหม
เอา ช่าง ผมถามจริงเถอะพ่อให้ผมไปเรียนช่างอ่ะมันเปลี่ยนแปลงอะไรได้เหรอครับ
เอ้ามันก็เปลี่ยนได้สิ ดูสิทุกวันนี้มึงก็บอบบางผอมแห้งแรงน้อยกระตุ้งกระติ้งนี่จะเป็นผู้หญิงเข้าไปทุกทีแล้วมึงมาเรียนช่างอะดิฮะให้มันดูดุดันเหี้ยมโหดเหมือนสมก็เป็นลูกผู้ชายหน่อยเข้าใจไหม
ครับ
นี่จะบอกให้นะพ่อนี่เป็นถึงอบต
ย่อมาจาก
เอาบริเวณตูด
โอ้ยตลกกับลูกสิจริงจังอยู่ตอนเนี้ย
นายกอบตองค์การบริหารส่วนตำบลพ่อมีลูกผู้ชายมีลูกชายคนเดียวก็อยากจะให้ลูกของพ่อเนี่ยเป็นชายสมชายเป็นชายชาตรีเข้าใจไหม
ชายได้ชายเหรอครับ
เป็นยอดชาย
อะไรของเธอเนี่ย ไม่ต้องมาพูดมากทำตามที่พ่อบอก
ครับ
รีบเข้าเร็วๆเข้าใจไหมเดี๋ยวพ่อขึ้นไปดูคลิปอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำอาหารไปคุณผู้ชมเจ้าขา
โอ้โหไม่มีใครอำก็
กินกินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ไม่มีใครอำก็อำตัวเองนะพ่อมึงเนี่ย
ไม่ต้องพูด ไม่จะเริ่มจะเข้าไหน
ไม่ไม่ไม่ ตรงที่แป้งพูดใช่ป่ะแป้งพูดตอนที่เขาบอกว่าครับพร้อมครับ
อ๋อ พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
เมื่อกี้มันยังรู้จะเชื่อมกล้วยอยู่
อ่าแค่นี้เขาเขาบอกเอาแค่ตรงนี้เอาแค่นี้ใช่ไหมเอาแค่ตรงแป้งตรงนี้ใช่ไหม
ครับเอาแค่นี้แค่บ่นว่า
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
เอา
ที่มันยังร้องจะเชื่อมกล้วย
เอาสามกล้องเลย
แค่นี้
ได้
ตรงนั้นได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดครับ
เหมือนเดิมเหมือนเรา
เอากว้าง
ได้เลย
ต้องเล่นเยอะเล่นเยอะเดี๋ยวไม่เหมือนเดิมไง
กำลังไหล
เมื่อกี้ตอนตอนพี่นุ้ยกลับขึ้นไปพี่นุ้ยเล่นมุก
เอาละเดี๋ยวพ่อไปดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ทำอาหารก่อน
วันวันดูแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็บ่นว่าไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ต้องพูด กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ดูจนหน้าจะเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ใช่แต่จะหมูเหมือนยิ่งยงมาก
เฮ้ยแล้วก็ชี้หน้ากันเลย เอานะ ตามใจพ่อเขาไปก่อนนะ
แม่
เข้าใจเข้าใจ ทำอร่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวส่งอะไรเนี้ยเรียนไอ้กระดอกกระดอเดออะไรนะ
ใช่เหรอ
ชายยอดชายฉันก็ตกเป็นยอดชาย
สามคนแห้งหมด
มันก็มีลูกตบ
เป็นเป็นยอดไม้พ่อเป็นยอดไม้ต้องแก่ต้องแก่
คุยกันมาไม่มี
เพราะว่า
ได้ใช่ไหมพี่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้แบบ
ได้ได้แต่มันคือไม่มาเพราะคนมันมันไม่มันไม่เก็ตเหมือนที่เรารู้แต่เราพยายามให้มันธรรมชาติให้คนรู้ไงเพราะเรื่องเรื่องเราเข้าใจกันว่า ไอ้เนี่ยมันจะเป็นแต่เราไม่อยากให้พ่อรู้ไอ้นี่ก็ยังไม่เป็นเต็มตัวนะ
พยายามแม่ถึงคอยปลอบตลอดไง
ตัวหนังยังไม่เฉลยใช่ไหมคะ
ไม่เฉลยตอน ตอนพระเอกนึกถึงไอ้นี่จะเฉลยแล้วก็เฉลยตอนเฮียนี่คิดอยู่คนเดียวนะแล้วจะไม่เฉลยจริงในห้องพวกนี้เดี๋ยวในห้องในถ่ายเนี่ย
ที่มันจะนั่ง
มันมันจะได้นั่งกับคุยกับเพื่อนไอ้สมชายโทรมามึงรู้ไหมกูนี่ไม่เซ็ง
ไปแลกกับกล้อง
เดี๋ยวพ่อบอกหนูเรียกกินข้าวไปทำอะไรโยคิน
แลกกับกล้องหนึ่ง ไม่ไม่
มีแล้วก็พ่อ
เอาร้อยสามห้าให้จ๋า
มันหน้าเขาทาอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเราอยู่หน้าบ้านนะนุ้ยนุ้ยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เงี้ยกับเมีย
ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีมุกที่แป้งเขานำเสนอมา พอจบจากมุกแป้ง
คือจะให้เซก่อนว่ามีแป้งอยู่ในนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ
อ่าเพื่อว่าเป็นแป้งที่เราเอามา
ตื่นแล้วเจ๊
ทาอะไรเออแล้วแต่
อันนี้มันก็จะได้กล้อง master แล้วเดี๋ยวผมมารับ insert
ว้ายพ่อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยข่าวร้อน
นี่ไอ้ขึ้นได้นี่ไงขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นเดียวเออได้ยืดได้ อ่ะอันนั้นก็ในองค์ หนูหนูไอ้ลูกมานี่ดินี่มาใกล้ๆกิ๊บอะไรติดตัวมันต้องติดติดกิ๊บ
ไหน ไอ้ไหนไอ้ไอ้ตาตั้มอยู่ไหนอะ
ไอ้ตั้มอยู่ข้างใน
มาสิลูกมาซ้อมดิ
เออนะตัวเขาเสร็จเอ่อไอ้ข่าวคดีฆ่าฆ่าฆ่านู่น
อ่ามาแล้ว หัวฆ่าเมียตาย
เออ เฮ้ยบดูน่ากลัวพ่ออะไรเงี้ย
อ้าวมามาแล้ว
พ่อน่ากลัวพ่อ
อยาก
เรียบร้อยนะครับพ่อเรียบร้อยแม่ทำอะไรกันเนี่ย
พ่อจ๋าแม่จ๋าทำอะไรกันจ๊ะ
เออ
ครับแม่อ่านข่าวอยากฟังข่าวแม่ไหมลูกอ่ะ
โอ้
ไม่อยากฟังข่าวครับ
เนี่ยลูกแต่งชุดนักเรียนหล่อเลย
เดี๋ยวลูกไปโรงเรียนครับ
อ๋อดีดีดีลูก
พับมาหาก็ได้พับมาหา
เอาขึ้นเอามันเอาขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
เอาขึ้นแป้งเอาขึ้นสูงได้
นั่งงี้ได้ไหมนั่งงี้
เออ ทำไม
ทำอะไรกันจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า กันบังอ่านหนังสือครับ
เอาดีๆนะลูกจะกันหรือจะบังอะไรตกใจอะไรพ่อเนี่ย
ฟังฟังนะ ฟังนะนะพอพอติดว่าพ่อพ่อเฮ้ยนี่นี่อะไรลูกอ๋อคือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อพ่อผมลืมบอกพ่อไปครับอ๋อไอ้นี่มันวัยรุ่นที่ที่มหาลัยเขาเป็นอย่างงี้พ่อพอเราผมยาวปุ๊บเนี่ยมันจะตกหน้าเราเอากิ๊บติดเอาไว้
เอากินมาหนีบผมเวลาบัง
แกตัวไป
เป็นเทรนวัยรุ่นพ่อ
บังตาอ่านหนังสือพ่ออ่าไปเทวัยรุ่นพ่อ
เป็นเทรนวัยรุ่นพ่อ
ให้พุ่มกลับใส่มงใส่แมสหน่อย
เนี่ยเทรนวัยรุ่นพ่อก็ทำกันนี่เออนี่เอา
อ๋ออ๋อ แล้วเราทำไง
เออเอาออกไปนี่พ่อไม่มีปัญหาเดี๋ยว นี่แล้วพอติดแล้วมันจะหล่อเลยเหมือนวัยรุ่นเลยอ่า
โอเค
ยังขาดตรงนี้เลย
ทานิดนึงไปทา
ป๋า
นี่ด้วยขอทาหน่อย
อ่าทาลงมาเลยทำรอบเลยอย่างเงี้ยเออพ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 อ
พี่นุ้ยพี่นุ้ยทาทา
อ่ะงั้นงั้น
เป็นไงแม่
แล้วพ่อพูดไอ้มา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 พ่อพูดดิมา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 
แล้วพ่อพูดเขาว่าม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 า
มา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 อ่ะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนเลย
เหมือนเลยพ่อ
วัยรุ่น
เหมือนวัยรุ่น
โอ้โหเหมือนคนเป็นยาอ่อนเต้
เออ
ขึ้น มีข่าวน่าสนใจแฮะ อุ้ยตายแล้วพ่อดูสิ ข่าวร้อน คนยืนกลางแดดเหงื่อแตกพักพักอู้ตายดูสิท่าทางจะร้อนจริงดูสิปาเข้าไปสี่สิบองศาได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน อ่ะ พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋า นี่ข่าวนี้น่าสนใจ เย็นนี้นี่เตรียมตัวเลยนะเย็นนี้ มีแอร์ อ่ะ เย็นเจี๊ยบเลยเขาวเนี้ย เงียบกิ๊บเลยเดี๋ยว โอ้แต่แล้วอันนี้พ่อน่าจะชอบนี่ข่าวบ้านการเมืองข่าวสั้น นายกขึ้นเครื่องบินจบข่าว สั้นจริงๆเลยนะข่าวนี้โอ้ย
ไม่มีข่าวเด็ดมั้งเหรอ
ข่าวเด็ดเหรอพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูหน้าสองแป๊บนึง อ่าเจอแล้วนี่นี่นี่ แม่ค้าโอดพริกขี้หนูก้านเหนียวเด็ดยากอือหือพ่อเด็ดจริงดูดิ ตายแล้วดูสิโอ้ย
มีข่าวอาชญากรรมไหม
อาชญากรรมพ่อแม่ดูแป๊บนึงนะ ไม่มีนะพ่อ
อืมมีสิลองอ่านดีๆดิ
ไหนแล้วข่าวมันว่ายังไงล่ะนะไม่เห็นเลย
ก็นั่นไงผัวเมียนั่งอยู่หน้าบ้านเมียอ่านข่าวให้ผัวฟังผัวทนไม่ไหวลุกขึ้นมาเอามีดปักอกตายคาเก้าอี้
อ่ะ อ่ะ เฮ้ย มีที่ไหนละผัวเมียคู่ไหนละพ่อ
มึงกับกูนี่ไงเวน
เออ
บ้าหรือเปล่าข่าวอะไรเนี่ยข่าวสั้นนายกลงจากเครื่องบินข่าวเด็ดเด็ดพริกมันเหนียวโอ้โหเดี๋ยวมัน
ก็
อากาศร้อนๆอยู่เดี๋ยวมันแทงม้วนหนังสือพิมพ์แทงแม่งเลยดีกว่า
เอาอย่างอื่นแทงได้ไหมอ่ะ
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม
<laughs> มา พ่อหยอกไงก็อยากให้แบบเออให้อยาก
ดูอากาศบ้างเล่น ดูอารมณ์บ้าง
เออเราก็อย่าใจร้อนมากเนี่ยเราอะ
เออ ทั้งมีถกแขนด้วยแม่มึง
พ่อมึงสิ
อะไรฉันไม่ได้ด่าเธอเขาเรียกแม่มึง
ไม่รู้ ออกกับพ่อมึง
เออ
ตอบรับไงทุก
นี่ดูลูกสิงามสง่าหล่อเปล่าโคตรเท่เลย
ดีมากเลยลู
เฮ้ย
ก
ฮะ
เดี๋ยวปิดดิปิดดิดิอ่ะ นั่นอะไรลูก นั่นนั่นอะไร
อ๋อ อ๋อ
ใกล้ๆอะไรอะไร
ครับพ่อ อ๋อพอดีผมมันยาวนะครับก็เอามาหนีบไว้ครับเวลาอ่านหนังสือจะได้ไม่ต้องบังตาพ่อ
นี่มันกิฟต์นี่หว่า
เออ
ครับ
มีดอกไม้ด้วยสีชมพูน่ารักจังเลยลูก
ใช่เดี๋ยวผมมาทิ่มตาพ่ออ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง
จริงปะเนี่ย
จริงๆ เออครับพ่อเออ
ผมยาวนะ
ครับ
อืม
ยาวยาวครับ
แข็งด้วยระวังเออดีแล้วนะติดกิฟต์เดี๋ยวมันมาแทงตาบอด
เออครับ เออไปก่อนนะครับพ่อ
ค่ะ
แม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีพิรุธอะไรปะเนี่ย
หมาครับพ่อ
เมาครับพ่อ มันเหมือนตกใจตกใจเปล่าครับพ่อมันบอกเมาครับพ่อ
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ อาจจะหมายถึงว่าเปล่าแล้วก็ร้อนอบอ้าวด้วยหรือเปล่าเออเนาะ
แม่กิฟสวยเว้ยเออ
อืม
เอาหูย แม่มึง
พ่อมึงสิ
เอ้าจะไม่ได้ด่าเธอ
เอา
ดูลูกสิ โอ้โหใส่ชุดช่าง
อะไรอะไรนะ
โคตรหล่อเลยลูกไม่คนเท่เลยพับแขนนี่โคตรจิโก้เลยอย่างนี้ที่สุดยอดเฮ้ยแต่เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
อะไรติดหัวมึงอะ
ฮะ
หัวใครอะ
อะไรติดบนหัวมึง
หัวใคร
หัวมึงอะ
หัว
เนี่ย
อ้า อ๋อ เป็นเทรนวัยรุ่นนะพ่อ
วัยรุ่นอะไรเอากิ๊บไปติดหัว
ก็พอดีผมมันยาวเอาหนีบไว้เวลาอ่านหนังสือจะได้ไม่ต้องบังตาครับ
อืมมันดูเป็นผู้หญิงจะบ้าเลยสีชมพูเยอะถอดออกไม่เท่หรอก
ไม่สวยเหรอ
ไม่เท่มียศมีตำแหน่ง
คนนับหน้าถือตา
ทำอะไรไม่เคยไว้หน้าคนนับหน้าถือตาฉันเยอะแยะมากมายทำอะไรไม่เคยไว้หน้าฉันเลย
ไล่คนที่นับหน้าถือตาพี่อ่ะ มันมาอยู่ร่วมชายคาบ้านเดียวกับเราไหมล่ะ แต่ลูกอะพี่มันคือดวงใจของพวกเรานะ
ที่ไหนอะ
ถึงลูกมันจะเป็นแบบนี้แต่มันก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนไม่เคยทำพี่เสียหายนี่ ใช่ไหมไม่ใช่อะไม่เคยทำทำอะไรเดือดร้อน แล้วอีกอย่าง มันก็ตามใจลูกมันก็ตามใจพ่อทุกอย่าง พี่อยากให้มันเป็นอะไรมันก็เป็นพี่อยากให้มันเรียนอะไรมันก็เรียน มาถึงตอนเนี้ย พี่ควรจะต้องทำตามใจมันบ้างแล้วนะ
ไม่ดัดหลังเลยไม่ปวดหลัง
เพื่อความสุขของลูก
มาตอนอายุสิบแปด ตอนนั้นอ่ะพี่เคยสูตรเตี๋ยว เพื่อนทำให้พี่สูตรเตี๋ยวมาก่อน
สูตรเตี๋ยวก็เสียว
ใช่
พี่อย่าบอกนะว่าพี่เคย เซ็ตหยอใส่ไข่
สี่ห่อ
สี่เลยเหรอพี่
พี่ไม่อิ่ม
ปกติเขาสองก็เต็มแล้วนะพี่ใส่เข้าไปได้ไงตั้งสี่อ่ะ โอ้ยตอนนี้จะไปพี่บ้าแล้วตอนที่พี่ได้กับฉันล่ะ
นั่นแหละพออายุสามสิบตอนมาได้กับเธอพี่ก็เลยเลิกเป็นแล้วก็มาได้กับเธอจำไม่ได้เหรอตอนพี่ได้กันแรกๆอ่ะเราได้กันเข้ากันเข้ากันยังไม่ค่อยดี เข้าแบบทุลักทุเล
โอ้ยไม่น่าละ ไม่น่าละมันดูเยอะ
ไม่น่าเข้าผิดเข้าถูก
เข้าหน้าบ้านเดี๋ยวไปเข้าหลังบ้านเดี๋ยวเข้าตรงนู้นตรงนี้ฉันสับสนกับบ้านของเธองง
สวยจังเลยดอกไม้สวยๆน้ำไม่ต้องใช้เพราะน้ำเอามากิน สวยจัง ซื้อมากี่ปีก็วนใช้มันอย่างเงี้ยตั้งหลักดีจังเลย
ไอโยธินพาผู้ชายเข้ามานอนที่ห้องอีกแล้วใช่ไหม
พ่อใจเย็นก่อนนะ
ใจเย็นเหรอ บอกอะไรไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังฉันเลยบอกกี่ครั้งแล้วให้เลิกเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเลิกเป็นเกย์ไอ้ลูกเว้น
อืมพี่ เอาจริงนะพี่ ถ้าลูกมันเลือกเกิดได้อะ มันก็คงไม่เลือกเกิดมาเป็นแบบนี้หรอก ฉันว่า พี่ควรจะต้องทำใจแล้วเข้าใจมันได้สักทีแล้วนะ
ทำใจแล้วเข้าใจอย่างนั้นเหรอ ฮะ พูดอะไรออกมา ฉันไม่ใช่คนปกติธรรมดานะ ฉันมียศ มีตำแหน่ง มีหน้าที่ มีคนนับหน้าถือตาฉันเยอะแยะมากมาย ถ้าหากว่าคนอื่นเขารู้ฉันจะเอาหน้าไปซุกที่ไหน
และไอ้คนที่นับหน้าถือตาพี่น่ะ มันมาอยู่ร่วมชายคาเหมือนเราอย่างนี้ไหม
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ